ครั้งหนึ่งครับเดวิด เบ็คแฮมครับเคยเกือบมาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยนะครับเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครับเดวิด เบ็คแฮมขอมาฝึกซ้อมนะครับกับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลด้วยนะครับและอาร์เซน เวนเกอร์ครับก็เลยยื่นข้อเสนอ <laughs> มาอยู่ด้วยกันสิสัญญาอาชีพเลยนะครับมาเล่นให้อาร์เซนอลมาเล่นให้สีเสื้ออาร์เซนอลเลยสินะครับสนใจไหมนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรผมรวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับนะคลิปนี้ครับคุยเรื่องของนักเตะอย่างเดวิด เบ็คแฮมหน่อยซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขานะครับแต่ว่าเอ๊ะมาเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกับอาร์เซนอลวะนะครับนะก็ มีเกี่ยวกันนิดนึงนะครับแล้วก็จริงๆครอบครัวเบ็คแฮมกับอาร์เซนอลเนี่ยเกี่ยวกันหลายเกี่ยวเลยนะครับลูกชาย2คนของ เดวิด เบ็คแฮมเนี่ยก็เรียกว่า มีทั้งเป็นนักเตะเยาวชนของอาร์เซนอลมีทั้งคนที่เป็นแฟนคลับอาร์เซนอลด้วยเป็น gunner ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมค่อยๆไล่เรียงในคลิปนี้ก็แล้วกันนะแต่ว่าฝากทุกคนครับก่อนที่จะไปดูเนื้อหาต่างๆนานากันนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นถึงเดวิด เบ็คแฮมกันหน่อยนะครับผมเนี่ยเพิ่งดูสารคดีทาง Netflix ครับชื่อเบ็คแฮมเลยนะครับก็ชอบมากนะครับได้เรียกว่าได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้หวนนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนี่ยเป็นยุคที่ผมเริ่มดูฟุตบอลนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็อินหน่อยถึงแม้ผมจะไม่ใช่แฟนแมนยูนะไม่ใช่แฟนยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าเรื่องราวของเดวิด เบ็คแฮมเนี่ยก็เรียกว่าบันดาลใจ แฟนบอลทั่วโลกได้แน่นอนนะครับผมละคนหนึ่งครับที่เคยตัด skinhead ตามเดวิด เบ็คแฮมนะครับแล้วผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายหลายคนเนี่ยเรียกว่าเห็นเขาเป็นไอดอลแน่นอนนะครับก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวเขามาคุยหน่อยนะครับแต่ว่านะครับเอาว่าของเราก่อนว่าช่วยคอมเมนต์ถึงเขาหน่อยคิดเห็นอย่างไรนะครับนะใน moment ตอนนั้นจำอะไรได้บ้างไหมนะครับแล้วก็มีความทรงจำอะไรถึงเขาก็ลองคอมเมนต์ผมพวกเราหน่อยและอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับอ่ะมาว่ากันเลยแล้วกันนะครับครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งครับเดวิด เบ็คแฮมเนี่ยเคยถูกอาร์เซน เวนเกอร์เนี่ยยื่นข้อเสนอให้นะเป็นสัญญามาเล่นให้กับอาร์เซนอล1ปีนะครับแต่ว่าเดวิด เบ็คแฮมก็สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับส่วนไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอะไรและเพราะอะไรอาร์เซน เวนเกอร์ถึงไปยื่นข้อเสนอให้เดวิด เบ็คแฮมนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงครับเดวิด เบ็คแฮมเนี่ยเติบโตมาจาก Academy ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะก็โด่งดังเล่นให้กับทีมแมนยูได้ทริปเปิลแชมป์ไปเรอัลมาดริดไปนู่นไปนี่ไปนั่นครับแต่ว่าช่วงท้ายของการค้าแข้งของเดวิด เบ็คแฮมเนี่ยนะครับก็เรียกว่าไปโลดแล่นต่างประเทศเลยนะครับอ๋อเขาเป็นเกร็ดหนึ่งที่ ผมชอบเดวิด เบ็คแฮมนะก็คือไปอยู่ทีมไหนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าประสบความสำเร็จหมดเลยนะครับและได้แชมป์ครบทุกลีกที่ตัวเองไปนะโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเหมือนกันนะครับอยู่กับแมนยูก็ได้แชมป์ Premierleague อังกฤษนะฮะอยู่กับเรอัลมาดริดก็ได้แชมป์ลาลิกาสเปนนะครับไปอยู่กับเอซีมิลานก็ได้แชมป์ที่อิตาลีอีกไปอยู่ ปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้แชมป์ฝรั่งเศสอีกไปอยู่ LA Galaxy ก็ได้แชมป์อเมริกาอีกโอ้โหนะครับก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำได้ผมเหมือนว่าจะถ้าว่าเป็นแบบแค่1คน2คนอย่างเงี้ยนะครับที่ได้แชมป์5ประเทศนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับ เรื่องของวิธีการเล่นเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยผมถือว่าน่าทึ่งนะแล้วก็เป็นนักฟุตบอลยุคแรกๆที่มีอายุการใช้งานยาวนานนะครับกว่าจะแขวนสตั๊ดนี่เรียกว่าโอ้โหนะครับซลาตันก็เรียกว่าต้องเป็นไอดอลเขาเลยอ่ะเพราะว่า รักษาสภาพร่างกายได้ดีมากปกติยุคนักบอลยุค 80 90 เนี่ยก็จะเลิกเล่นตั้งแต่อายุ 34 35 ละ 36 นี่เรียกว่าแก่มากละแต่เดวิดเบ็คแฮมไปไกลกว่านั้นเยอะนะครับแล้วก็รักษาสภาพร่างกายได้ดีมากๆปัจจุบันก็ยังหล่อยังเท่อยู่เลยนะครับยังเป็นไอดอลของหลายๆคนอยู่เลยนะครับจนถึงทำให้ผมเนี่ยอยากจะพูดถึงเขาในคลิปนี้นั่นเองนะครับนะอ่ะกลับมาที่เรื่องเรานอกเรื่องอีกแล้วนะครับก็เดวิดเบ็คแฮมครับในช่วงที่เล่นให้กับ LA Galaxy ครับในเมเจอร์ลีกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็เล่นอยู่หลายฤดูกาลเลยนะครับแต่ว่าการเปิดปิดฤดูกาลของ ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่ตรงกับทางยุโรปนะครับจะมี gap จะมีช่วงที่ว่างเว้นนะครับและช่วงที่ว่างเว้นเนี่ยก็จะตรงกับช่วง high season ของอังกฤษพอดีก็คือช่วงธันวามกรานะครับเป็นช่วงปีใหม่พอดีอะไรแบบนี้นะครับเบ็คแฮมก็จะกลับมาอยู่อังกฤษครับคล้ายๆเทรี่องลีก่อนหน้านี้นะครับก็จะกลับมาอยู่อังกฤษนะครับแล้วก็จะมาขอฝึกซ้อมกับทีมในอังกฤษนะครับและเบ็คแฮมเลือกอาร์เซนอลในยุคที่อาร์แซนเวนเกอร์เป็นผู้จัดการทีมนะครับขอฝึกซ้อมด้วยนะครับเพื่อเรียกความฟิตเพื่อทำให้สภาพร่างกายเนี่ยพร้อมในการแข่งขันอยู่สม่ำเสมอนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะอาร์แซนเวนเกอร์ก็เคยมอบสัญญาให้กับเทรี่องลียืมตัวสั้นๆนะครับจ่ายค่าเหนื่อยให้อะไรให้แล้วก็องลีก็เลยกลับมาใส่เบอร์ 12 แล้วก็ยิงประตูได้จำได้ไหมตอนนั้นนะครับแต่ก็องลีก็มาในเวอร์ชันแบบเป็นรุ่นใหญ่ละเบ็คแฮมก็คล้ายๆกันนะครับตอนนั้นก็มีข่าวว่าอาร์แซนเวนเกอร์เนี่ยขอมอบสัญญา1ปีเลยนะคือไม่ยืมตัวเลยนะขอเลยนะครับมาอยู่กับอาร์เซนอลเล่นให้อาร์เซนอลหน่อย1ปีนะครับก่อนที่จะแยกย้ายเลยก็ว่าไปนะครับแต่ว่าเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยก็ปฏิเสธเหตุผลที่ปฏิเสธไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เบ็คแฮมเขารักยูไนเต็ดมากนะครับแล้วก็เคารพอเล็กเฟอร์กูสันมากนะครับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนี่เบ็คแฮมบอกว่าเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยนะครับถึงแม้ว่าจะโดนสตั๊ดบินมาแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ยังรักยังเคารพเหมือนเดิมและไม่ได้จริงๆที่จะสวมเสื้ออาร์เซนอลลงเล่นแข่งกับแมนยูนี่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดวิดเบ็คแฮมก็เลยปฏิเสธข้อเสนอของอาร์แซนเวนเกอร์นะครับแต่ก็ขอมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลซึ่งอาร์แซนเวนเกอร์ก็ใจดีมากพอนะครับที่จะให้นักเตะ เรียกว่าเป็นคู่แข่งเคยเป็นคู่แข่งแล้วกันนะครับกับอาร์เซนอลเลยนะครับมาฝึกซ้อมนะครับ3ครั้ง3คราด้วยกันเลยนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะครับนะผมเข้าใจว่ามากกว่า3ครั้งด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าผมเข้าใจว่าแขวนสตั๊ดไปแล้วอาจจะมีมาเจอกันอีกไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ confirm อ่ะอย่างน้อย3ครั้งก็แล้วกันนะครับที่เดวิดเบ็คแฮมมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลในยุคที่อาร์แซนเวนเกอร์เป็นผู้จัดการทีมอยู่และก็มีความพยายามจริงๆที่จะ ดึงเขามาเป็นนักเตะของอาร์เซนอลเลยนะครับแต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลเฉพาะตัวของเดวิดเบ็คแฮมเลยนะครับไม่ใช่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องฝีเท้านะครับแต่เป็นเรื่อง การเคารพเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแล้วก็ความที่เขารักแมนยูทำให้ไม่สามารถเล่นให้ทีมไหนก็ตามในอังกฤษได้อีกแล้วนะครับยกเว้นแมนยูเท่านั้นนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะยังไม่จบนะฮะเรื่องของเดวิดเบ็คแฮมนะฮะยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังมีเกี่ยวดองหนองยุ่งนิดนึงนะฮะลูกๆของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นบรูคลินหรือว่าโรมิโอเบ็คแฮมเนี่ยนะครับมีความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับอาร์เซนอลมากมายเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังเรื่องของลูกเดวิดเบ็คแฮมนะครับขอแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนหน่อยครับก็ขอบคุณด้วยนะครับสนามซูเปอร์สตาร์อารีนาครับอยู่ที่ลาดพร้าว 80 นี่เองนะครับก็เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มนะครับที่มีมาตรฐานเลยนะหลังคาสูงใหญ่นะครับแล้วก็เรียกว่าสนามดีนะครับเล่นฟุตบอลกันได้7คน8คนเล่นสบายๆนะครับหรือจะมาจัดอีเวนต์ก็ได้นะครับมีที่ทางให้คุณได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวนู่นนั่นนี่ได้หมดเลยนะครับและรวมไปถึงจัดแข่งขันฟุตบอลด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ซูเปอร์สตาร์อารีนาครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับโทรไปได้เลยนะจองสนามได้นะครับ088 957 7612นะครับแล้วก็ฝากสนามนี้ด้วยผมก็ไปเล่นอยู่เป็นประจำนะอาร์เซนอลไทยแลนด์ก็ไปเล่นที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับ มาคุยกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของลูกๆเดวิดเบ็คแฮมครับผมเริ่มต้นจากลูกคนโตก่อนบรุกลินเบ็คแฮมนะเราจะคุ้นชินกับไอ้เจ้าหนูคนนี้มากหน่อยนะครับเพราะว่าเบ็คแฮมเนี่ยเรียกว่ามีปาปารัสซี่ไปตามถ่ายชีวิตตอนนั้นเป็นซูเปอร์สตาร์นะคนหนึ่งเป็นนักฟุตบอลระดับทีมชาติอังกฤษอีกคนหนึ่งเป็น วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังที่สุดวงหนึ่งของโลกนะครับนั่นก็คือวิกตอเรียดัมนะก็แต่งงานกันแล้วก็มีบรุกลินนะครับตอนนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนคือฮามากใน สื่อทั้งกีฬาแล้วก็บันเทิงนะครับบรุกลินเนี่ยเติบโตมาครับเล่นฟุตบอลเหมือนคุณพ่อครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่เก่งเท่าเดวิดเบ็คแฮมนะครับแล้วก็เคยมาเป็นนักเตะเยาวชนของเราตอนที่อายุ 16 ปีนะครับมาเซ็นเป็น academy กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับแต่ว่าก็บรุกลินเนี่ยจริงๆมีหลายคนอยากจะได้นะเชลซีก็อยากได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยากได้เพราะว่า ลูกเดวิดเบ็คแฮมตำนานของทีมจะไปปล่อยอยู่ทีมอื่นได้อย่างไรนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายบรุกลินก็ไม่ได้โดดเด่นในสายอาชีพฟุตบอลก็แล้วกันนะครับแตกต่างจากน้องครับโรมิโอเบ็คแฮมอันนี้ยังเป็นนักเตะเยาวชนของเบรนท์ฟอร์ดอยู่นะครับแต่ที่พูดถึงโรมิโอเนี่ยเพราะว่าโรมิโอเนี่ยนะครับเป็นแฟนอาร์เซนอลครับเป็น gunner ครับเป็นตัวยงเลยนะครับล่าสุดครับนะฮะ ที่ การแข่งขันในระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเดวิดเบ็คแฮมก็พาลูกชายโรมิโอเนี่ยมาดูที่เอมิเรตสเตเดียมด้วยนะครับแล้วก็ผลงานแข่งขันอาร์เซนอลชนะนะครับก็เรียกได้ว่ามีการขิงกันระหว่างพ่อลูกคู่นี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักนะพ่อเชียร์ทีมหนึ่งลูกเชียร์อีกทีมหนึ่งนะครับก็ ผมคิดว่าใจเบ็คแฮมคงคิดแหละว่าไม่มึงไม่เชียร์แมนยูวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็กมันผมเดาว่าเติบโตในลอนดอนเป็นส่วนใหญ่นะครับว่าพออยู่ลอนดอนมันก็ความ เสน่ห์ของทีมจากลอนดอนเหนือมันอาจจะไปโดนใจมากกว่านะครับแต่อันนี้เรื่องความชอบมันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลนะมันบังคับกันไม่ได้จริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสืบสายเลือดมาด้วยกันอะไรแบบนี้มันก็เป็นความน่ารักก็แล้วกันผมก็เชื่อว่าหลายๆบ้านก็อาจจะมีอะไรแบบนี้พ่อเชียร์แมนยูลูกเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับหรือว่า ทีมต่างๆนานาที่อาจจะไม่เหมือนหรืออาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของการดูฟุตบอลนั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวของเดวิด เบ็คแฮมครับที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับเกี่ยวดองหนองยุ่งกับอาร์เซนอลนิดนึงนะครับนอกจากเป็นคู่แข่งกันแล้วนะจริงๆมุมคู่แข่งเนี่ยมีให้เล่าเยอะเลยแต่ว่ามันจะเป็นมุมที่ผมไม่ค่อยอยากเล่านะครับเพราะว่าเบ็คแฮมตอนอยู่แมนยูเนี่ยโอ้โหสู้กับอาร์เซนอลได้เดือดมากนะครับโดยเฉพาะเกม FA ครับในปีที่เขาเป็นทริปเปิลแชมป์เนี่ยก็ผ่านอาร์เซนอลไปด้วยเหมือนกันนะครับก็แต่ว่าเราไม่คุยแล้วกันเราคุยเรื่องที่มันน่ารักน่ารักชายขอบก็แล้วกันนะครับจะได้อมยิ้มไปกับคลิปนี้แล้วกันนะครับและแน่นอนครับแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับคิดเห็นอย่างไรกับผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็ผมฝากไว้เลยใครที่ชอบฟุตบอลนะสารคดีใน Netflix นะครับนะดีมากนะครับนี่เขาไม่ได้จ้างผมมาเล่านะแต่ว่ามันดีจริงๆก็อยากมาบอกต่อนะครับผมว่าคุณจะได้ แรงบันดาลใจที่ดีแน่นอนนะครับถ้าเป็นคนที่ไม่ทันเดวิด เบ็คแฮมคุณก็ไปลองดูว่าเฮ้ยสมัยก่อนมีซูเปอร์สตาร์ที่ดังได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองไปดูเพื่อจะทำให้เป็นแนวทางของน้องๆนะส่วนใครที่รุ่นผมก็อาจจะ เรียกว่าหวนนึกถึงอดีตก็แล้วกันนะครับวัยที่เราแต่งตัวทำเผ้าทำผมนะครับเลียนแบบนักฟุตบอลนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง moment ดีๆดูแล้วคุณจะอมยิ้มแน่นอนนะครับมีความสุขกับเรื่องราวในสารคดีแน่นอนนะครับและหวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้คุณอมยิ้มได้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกับคุยกันเนอร์คำใหม่คราวหน้านะครับฝากติดตามกันครบทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ